สวัสดีค่ะ คุณชลัดเปิ่นป่วนเพียรค่ะไตเติ้ลนะคะ ที่ปรึกษาการขายฮุนไดนีโอพระราม2ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูรถ H-1 Deluxe สีดำคันนี้นะคะ ว่ามีออปชันอะไรที่น่าสนใจบ้าง กระจังหน้าดีไซน์ใหม่เป็นแบบโครเมียมนะคะ ช่วยให้รถดูสวยงามแล้วก็ดูหรูขึ้น จุดเด่นของตัว Deluxe เลยเนี่ย สังเกตง่ายๆนะคะ ด้านหน้า จะมีกล้องหน้ารถอยู่ตรงโลโก้รถนะคะ ถ้าเป็น รถรุ่นอื่นเนี่ยจะไม่มีเลยนะคะ ตัวนี้สังเกตได้ง่าย ๆเลย ส่วนไฟ นะคะเป็นที่ไฟค่ะ ไฟหน้าเราจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ จะมีเฉพาะอยู่ในรุ่น Deluxe แล้วก็ Elite นะคะ ส่วน ด้านล่างนะคะ มาดูที่ด้านล่าง ตัวไฟ daytime จะเป็นแบบ LED ค่ะ นะคะ ก็คือจะเปิด auto เลยถ้าเราเปิดระบบ auto ไว้นะคะ พร้อมชุดสเกิร์ตด้านหน้าแบบโครเมียม อันนี้เราดีไซน์ใหม่เฉพาะรุ่นปี 2020 แล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็กลายใหม่นะคะ ล้อแม็ก16 นิ้วของเราลายสวยงามค่ะ จะเป็นดีไซน์ใหม่ของปี 2020 กระจกด้านข้างนะคะจะเป็น แบบไฟข้างเป็นแบบ LED ค่ะ พร้อมกล้อง อยู่ใต้กระจก ประตูไฟฟ้าแบบอัตโนมัตินะคะ
Wow.
พร้อมสเกิร์ตข้างนะคะ เป็นดีไซน์ใหม่นะคะ เป็นแบบโครเมียมค่ะ อันนี้มาจากโรงงานเลย เป็นปีของรุ่นปี 2020 ไฟท้ายแบบ LED นะคะ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านบน พร้อมสปอยเลอร์นะคะ ตัวกระจกชิ้นใหญ่นะคะ ผู้ขับขี่สามารถมองเห็นด้านทัศนวิสัยด้านหลัง ได้ชัดนะคะ ส่วน กล้องมองหลังนะคะ แล้วก็จะมีตัวชุดสเกิร์ตเป็นแบบโครเมียมค่ะ เบาะแถวหลังนะคะ สามารถปรับได้นะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระค่ะ มาต่อกันที่ภายในเลยนะคะ เบาะคู่หน้าสามารถปรับเบาะได้ 180 องศาค่ะ ตัวเนื้อเบาะนะคะ จะเป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานค่ะ อันนี้ลูกค้าจะนั่งสบายนะคะ ส่วนหัวหมอนจะเป็นหัวหมอนแบบรับศีรษะค่ะ เพื่อความสบายเวลาลูกค้าเดินทาง จอเพดานแบบพับด้านหลังนะคะ เป็นแบบไฟฟ้าค่ะ เพิ่มความบันเทิงให้กับการโดยสาร จุดชาร์จแบตแบบ USB นะคะ มีทั้งสองข้างค่ะ ภายในห้องโดยสาร เปิดปิดประตูไฟฟ้าด้านหน้า ผู้ขับขี่สามารถเป็นผู้ควบคุมได้ค่ะ สามารถปิด ปุ่มการทำงานนะคะ เพิ่มความปลอดภัยระหว่างการเดินทางค่ะ กล้องรอบคันแบบ 4 จุด ซึ่งจะมีอยู่ในรุ่น Deluxe เท่านั้นนะคะ สามารถเปิดดู ลูกค้าสามารถเลือกกล้องได้ อันนี้ด้านหลัง ด้านหน้าซ้ายขวา ด้านหลังซ้ายขวา อันนี้รอบคัน ด้านข้างซ้ายขวา ด้านข้างซ้ายค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว H1 Deluxe สีดำคันนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจ รถ H1 แล้วก็ฮุนไดรุ่นอื่นๆนะคะ สามารถติดต่อไตเติ้ลได้ที่เบอร์ 0927941615 เป็นกำลังใจให้ไตเติ้ลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ